สวัสดีค่ะชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายคลิปพิเศษ พระอาทิตย์ได้มีการย้ายไปสู่ราศีกรกฎนะคะส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวพิจิกบ้างคลิปนี้อธิบายด้วยหลักดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภเหมือนเดิมแต่ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปค่ะนะคะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยค่ะไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากหรือในเรื่องความรักสำคัญสำคัญเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะส้มฝาก กด subscribe กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวพิจิกนะคะชาวพิจิกนะคะในช่วงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ก็หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะที่อาทิตย์ มาอยู่เป็นมหาจักรได้ตำแหน่งมหาจักรที่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสุภะนะคะ กับชาวพิจิกชื่อดีนะคะเขาได้ตำแหน่งดีด้วยเป็นมหาจักรแล้วก็อยู่ในเรือนชะตาในเรือนสุภะด้วยต้องบอกว่าดีจริงๆเลยนะคะเรื่องที่ดีก็มีเรื่องที่ต้องระวังก็มีนะคะเรื่องดีๆก็คือในเรือนสุภะเนี่ยเขาจะให้ผลในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาต่อ การเรียน แล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับทางด้านศีลธรรมกฎหมายต่างๆการเรียนรู้เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับศีลธรรมต่างๆเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสิ่งดีๆก็คือจะทำให้ชาวพิจิกนะคะ มีความ มั่นคงในการที่จะทำตัวทำใจให้เป็นคนดี ต้องบอกแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีดาวมีดาวดีๆนะมาอยู่ในพื้นดวงนะคะต้องบอกว่า ชาวพิจิกอยากจะทำแต่เรื่องดีๆ มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่ศีลธรรมทำแต่เรื่องดีๆจิตใจใสสะอาดการเรียนต่อการศึกษาเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะการติดต่อกับต่างประเทศการเดินทางไปต่างประเทศการเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนในวิชาใดก็ตามจะเข้าหัวจะดีมากผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะว่าคุณคิดดีคิดไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีดาวบาปเคราะห์เข้าไปอยู่ในพื้นดวง นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือจริงๆอ่ะในภพเนี้ยในเรือนชะตาสุภะเนี่ย เอ่อ ครูโหรน่ะนะคะ ครูโหรน่ะในหลายๆท่านที่เป็นครูโหรเก่าอ่ะท่านก็บอกเอาไว้ว่า ภพเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของเวรกรรม เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำที่ทำมา ใครจะได้ดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับก่อนหน้านี้คุณทำอะไรไว้ นะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอดีตชาตินะเป็นเรื่องของชาตินี้แหละนะคะก่อนที่จะ ดาวก่อนที่อาทิตย์จะเข้ามาสู่ในเรือนสุภะคุณทำอะไรไว้ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีๆไว้นะคะสิ่งดีจะมาตอบแทนคุณเลย ดวงจะพุ่งดวงจะปังจะดีมากๆเลยงานใหม่ธุรกิจใหม่รถใหม่บ้านใหม่หรือความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ทำในสิ่งที่ไม่โอเคมาก็ต้องบอกว่ามันก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งไม่ดีด้วยต้องบอกแบบนี้เลยนะเป็นภพที่เกี่ยวกับ การกระทำและเวลาโดยเฉพาะเวรและกรรมโดยเฉพาะต้องบอกแบบนี้อามาดูกันที่ไพ่บ้างนะคะ จัดเมนหัวกลับค่ะ ไพ่เวรกรรมขึ้น นะคะจัดเมนหัวกลับนะอันนี้คือเป็นเป็นไพ่คำพิพากษาการพิพากษาซึ่งก็คือสิ่งที่คุณได้ทำมา สิ่งที่จะต้องระวังก็คือนะคะก่อนหน้านี้และตอนนี้เมื่อดาวมีการย้ายมานะคะไพ่ค่อนข้างเตือนว่าต้องระมัดระวังอารมณ์และการใช้คำพูด นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของอารมณ์และการใช้คำพูดที่ไม่โอเคแล้วทำให้เราอะพอพูดไปแล้วอะเผลอพูดอะไรออกไปในสิ่งที่ไม่โอเคแล้วอะมันจะทำให้เราอะกลับมาเครียดได้ทีหลังนะคะเรื่องเงินไม่มีปัญหานะคะ นะอันนี้คือไพ่ สี่เหรียญบางคนได้มีรถใหม่อ่าบางคนมีบ้านบางคนมีเงินเก็บเป็นเงินก้อนเลยแต่สิ่งที่จะทำให้คุณเครียดคือเรื่องของ ผู้คน รอบข้างมันจะมีความ พอทำไปแล้วอะถ้าเกิดเผลอทำอะไรออกไปพูดอะไรออกไปอะนะคะโดยที่เราอาจจะรีบร้อนในการพูดเกินไปแบบเนี้ยมันก็ทำให้เรา กลับมาคิดกับตัวเองกลับมาเครียดว่าทำไมเราเป็นคนแบบนี้เออเกิดความกังวลอะไรประมาณนั้นน่ะเกิดความกังวลนะคะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยหัวกลับ นะคะเพราะฉะนั้น เปลี่ยนตัวเองได้ทะลุไพ่ได้ทำตัวเองให้เป็นหนึ่งถ้วยก็คือ ฟื้นฟูจิตใจร่างกายคำพูดนะคะให้มีความชุ่มชื่นสดใสมีพลังงานบวกแล้วทุกอย่างจะดีค่ะต้องบอกแบบนี้เลย นะคะในช่วง หลังๆในช่วงที่ผ่านการสะเทือนการโยกย้ายมาใหม่ๆนะคะพอถึงช่วงกลางช่วงครึ่งที่พระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ยนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นชาวพิจิกหลายๆคนมีงานใหม่มีชื่อเสียงมีเงินเข้ามาและคุณนิ่งได้มากขึ้นคุณใจเย็นนะคะคุณมีเมตตามากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆนะนะจะเข้ามาความสุขความสำเร็จนะคะการร่วมมือร่วมใจของคนรอบข้างดีขึ้นมากเลยนะคะ สี่ไม้เท้านะ ดีมากนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดที่จะทำโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะเนี่ยไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เก็บเงินเก่งมากขึ้น เวลาจะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ยระมัดระวังมากขึ้นนะคะ มีความรอบคอบมากขึ้น แล้วก็หลายคนอาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ก็ขอใช้เวลาคิดดูก่อนประมาณนี้เลยนะคะ ก็ต้องบอกชาวพิจิกนะคะว่าถ้าเกิดนิ่งได้และทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆจะแบบมารุมมาตุ้มเลยนะคะสำหรับเรือนนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ โชคลาภนะคะจะมาจาก ชาวธาตุน้ำนะคะ โชคลาภที่พระอาทิตย์ส่งผลกับชาวพิจิกนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเหมือนกัน มาจากความฝันของคุณความฝันของเขาเลขที่บ้านคุณเลขที่บ้านเขานะคะ The World ทะเบียนรถ สัตว์เลี้ยง คนท้องเด็กมาอีกแล้วนะ ชาวพิจิก เด็กและคนท้องมาแรงมากตลอดเลยนะคะ หรือมาจากชาววันเสาร์หรือมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ นะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ มีความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงาน แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ